สวัสดีครับ มื้อนี้มาแนะนำน้องชายทักมาถามว่าอ้ายครับผมเหลาตอกติวแล้ว ยามผมเหลาไปแล้วผมรีดแล้วเส้นตอกหักนะครับ เกิดจากสาเหตุหยัง แต่ว่าผมเห็นมีรอยมีดอยู่ว่าซั้นนะครับ ก็ผมก็สันนิษฐานว่าสิเป็นจากการขูดเปลือกไม้ไผ่นะครับ คือแบบว่ายังขูดบ่ทันได้เป็น เพราะว่าสมัยผมขูดใหม่ใหม่น่ะก็หักคือกัน ผมก็คิดว่าสิเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือการขูดเปลือกมันนะครับ คือเราขูดบ่เป็นนะครับ ในการที่ขูดบ่เป็นจั่งใดก็คือว่าเวลาเราตั้งใบมีดนี่เราสิสักลงไปเลยครับผม สักปึกแล้วเราก็ขูดนะครับ อันดับแรกเลยติวสิไปก่อนหมู่เลย เพราะว่าคมมีดมันปักเข้าไปนะครับ แล้วเราขูดลงไปนะ มันสิเฮ็ดให้มันเป็นบากตรงนี้ ปักหม้องใดเป็นบากหม้องหั้นครับผมนะครับ จั่งใดเอาไปเหลาจั่งใดก็หักจั่งซี้นะครับ บ่ว่าสิเหลางามปานใดก็คือเอาถิ้มนะครับ ก็เลยคิดว่าต้องเป็นจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งนะครับในการขูดนะครับ สิบ่มีรอยเลยนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ใกล้นะครับ ในการขูดสิบ่มีรอยปักของมีดเลยนะครับ เราขูดจั่งใดนะครับนี่ เราขูดจั่งใดสิบ่มีรอยปักของมีดเลยนะครับ นี่คิดว่าน้องสิเฮ็ดผิดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับในการขูดเปลือก ขูดเปลือกไม้ไผ่นะครับ ในการตั้งนะครับ ตั้งก็คือว่าสิเอาสันมีดเข้าก่อนนะครับ สิบ่เอาคมมีดเข้านะ สิเอาสันมีดพาดไปแล้วเราสิขูดมาจั่งซี้ครับผม นะ เราสิขูดไล่ลงมาจั่งซี้นะครับ จั่งใดก็บ่ปักนะครับนี่ สิขูดลักษณะนี้นะครับ แต่คันปักจึกขูด ปักจึกขูดนะครับ ปักหม้องใดเสียถิ้มหม้องหั้นเลยนะครับ คิดเบิ่งติล่ะเราขูดรอบนี่สิบ่เสียได้จั่งใดนะครับ เราเดี๋ยวก็ผมก็คิดว่าน่าสิเป็นจุดนี้นะครับ แล้วก็เลยเดี๋ยวมาเฮ็ดคลิปแนะนำครับผมนี่นะครับ ในการวางใบนะครับก็วางเราสิขูดไปจั่งซี้นะครับ ไล่หมุนหมุนหมุนไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับนี่บ่มีเป็นรอยครับผม ห้ามปักจั่งซี้แล้วก็ขูดนะ เดี๋ยวคุณมาเบิ่งใกล้ๆเดี๋ยวกล้องสิบ่เห็นนะเดี๋ยวมันไกลนะครับ สิบ่ปักลงจั่งซี้แล้วก็ขูดนะครับ คันซั้นหักนะครับ จั่งใดก็หัก เราต้องเอาใบมีดแนบนะครับ แนบใกล้ใกล้จั่งซี้แล้วก็ขูด ขูดไปจั่งซี้ครับผม บ่ต้องฟ้าวนะครับ บ่ต้องฟ้าว เนี่ย ไล่ไปเลยครับผมนี่ เห็นบ่ บ่มีรอย สวยงามนะครับ บ่มีเสีย บ่เสียจักเส้นนะครับ นี่ คันเราขูดเป็นนะครับ แต่คันขูดบ่เป็นคือจั่งผมเฮ็ดใหม่ใหม่หั้นบ่ ขาดเบิด หักถิ้มเบิดนะครับนี่ ในการวางใบมีดนะครับ เราสิวาง วางให้มันแนบแนบไว้นะครับ คันปักจั่งซี้จั่งใดก็หักครับผม นี่ ปักจึกลงไปแล้วก็ขูดนะ หม้องปักนั่นล่ะสิเป็นบาก พอเราไปเหลาบาดนี้ ลองมารีดเบิ่งน่ะหักแกะหม้องเราปักนั่นล่ะนะครับ ก็เลยมาแนะนำนะครับน้องน้องสำหรับผู้ใดอยากเอาวิธีการเข้าตอกนะครับ นี่ ตั้งแต่การขูดไม้ไผ่นี่ละนะครับ นี่เราก็ค่อยค่อยครับผม เห็นบ่ผมสิแนบก่อนจั่งขูด บ่ออกช่างมันครับผม ดีกว่างานเราเสียครับผมนี่ ค่อยค่อยเล็มไปบ่ต้องฟ้าวครับนี่ ขูดไปเลย ตัวนี้มันก็ขูดยากแหน่ล่ะ เพราะว่าไม้ไผ่มันแก่นะ เบิ่งแต่สีเด้อเป็นสีเม็ดบักขามเลยนะครับ นี่ นี่ขูดไปเลยครับผม บ่มีเป็นบาท เฮ็ดแรกแรกผมก็จั่งซี้ล่ะ ปักจึกปักจึก มันจั่งแล้วเร็วเพิ่นว่า โอ้ย บัดเราก็ไปเหลาพู้นแหล้ว บัดหม้องมันหัก ตอกติวแฮ่งต้องรีบนะครับ ตอกเนื้อยังบ่ปานใดเดะ เพราะว่ามันอยู่ในเนื้อไม้ เราปักบ่ฮอด แต่ว่าตอกติวนี่คือถิ้มก่อนเลยนะครับ อันดับแรกก็คือตอกติวนี่ล่ะ ฉะนั้นก็บ่อยากให้เสียงานครับผม ตอกติวมันเฮ็ดยากนะ ฟังแต่เสียงติล่ะ ไม้ไผ่มันแก่หลายนะครับ นี่เราสิขูดไล่ไปเรื่อยเรื่อยครับผม บ่ต้องฟ้าว นี่ เนี่ยวาง วางใบมีดปึ๊บ แนบแล้วก็ขูดไปจั่งซี้ครับผม นี่ นี่บ่มีเสียครับผม งานตอกติว คันบ่ว่าไม้มัน ไม้มันเก่าอยู่แล้ว มันมีรอยบาดแผลอยู่แล้วเด้อครับเด้อ มันจั่งสิเสีย มันมีปล้องหนึ่งที่มันเอาบ่ได้ มันเป็นรอยบากคล้ายคล้ายว่าแมงมันเจาะครับผม มันก็ ตัวนั้นก็ทำใจ ตัวนั้นก็ต้องทำใจแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันเสียอยู่ลำมันอยู่แล้ว แต่ยามเรามาขูดนะครับ เราอย่าเฮ็ดให้มันเสียนะครับ เสียดายไม้ เพราะว่าเอาไปเฮ็ดตอกสั่นหนูมันหายากเด้อไม้แก่แก่ ก็บ่อยากให้เอาถิ้ม บ่อยากให้เสีย นั่นขูดไปเลยครับผม แล้วก็เอาไปจัก บ่มี บ่มีถิ้ม นี่ บ่ถิ้มจักอันครับ นี่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน มาเบิ่งใกล้ใกล้นะครับ เดี๋ยวเราไปลูบออก อ่า สังเกตเบิ่งนะครับ นี่ แล้วเราก็จั่งกลับทาง ขูดกลับมาอีกฝั่งนี้นะครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือเราผ่าไปเลย ผ่าไปเลย ผ่าแล้วก็ไปจัก ไปจักในเส้นตอก อันนี้ก็ถนัดไผถนัดมันนะครับ แต่ว่า แต่ว่าไอ้วิธี วิธีนั้นผมว่ามัน <laughs> มันขูดยาก ว่าตั้งแต่เราขูดจั่งซี้มันก็ขูดยากแล้ว เราไปขูดในเส้นตอกคือเราต้องขูดทุกเส้นแล้วมัน มันเปลืองคมมีดหนึ่ง <laughs> แล้วมันต้องขูดยาก มันแม่นแท้แก่แก่จั่งซี้นะครับ ขูดยากนะครับ ปวดมือ ก็เลยมาแนะนำวิธีนี้นะครับ วิธีนี้ก็ง่ายนะครับ ขูดก่อนจั่งเอาไปจัก ประมาณนี้เนาะครับเนาะ สงสัยตรงไหนก็สามารถทักมาสอบถามได้ครับผม ไป สวัสดีครับ